ศึกษารายละเอียดแล้วก็
จังหวัดสระบุรีในวันนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจังหวัดสระบุรีได้รับจัดสรรเป้าหมายที่จะต้องดำเนินการจำนวน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ อัตรา
ภาครัฐเนี่ยก็ร่วมกับสถานประกอบการในการที่จะจ่ายค่าตอบแทนรายเดือนเนี่ยคนละครึ่งนะก็ โครงการของกระทรวงแรงงานนะครับภายใต้รัฐบาลนี้ซึ่งจะดูแลในเรื่องของผู้ที่จบการศึกษาใหม่นะครับในปีการศึกษานี้ในจังหวัดสระบุรีเนี่ยเราก็มีเป้าหมาย สี่พัน กว่าอัตรา วันนี้ได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการนะครับที่มารับสมัครนะครับน้องๆเยาวชนที่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับของกระทรวงแรงงานที่กำหนดไว้เราเริ่มนะครับในส่วนของ การจ้างงานเนี่ยนะครับภายในเดือน กันยานะครับแล้วก็จนถึงกันยาหกสี่นะครับ สี่พัน กว่าอัตราทั่วประเทศเนี่ย สองแสน กว่าอัตราเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับที่จบการศึกษาใน ปี นี้นะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีงานทำนะครับให้ความสำคัญกับโครงการนี้ลองมาติดต่อทางจัดหางานจังหวัดนะครับแล้วก็มาร่วมในกิจกรรมโครงการนี้ซึ่งต่อไปเราก็คงจะมีจัดในลักษณะนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับสถานศึกษาต่างๆนะครับได้แจ้งให้กับน้องๆที่จบการศึกษาภายในปีนี้นะครับแล้วก็เข้าเงื่อนไขของกระทรวงแรงงานที่กำหนดไว้นะครับรวมทั้งสถานประกอบการในจังหวัดสระบุรีนะครับถ้าเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็จ่ายคนละครึ่งในเรื่องของค่าจ้างแรงงานจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับขอบคุณครับ